ก็วันนี้ผมจะขอพูดในเรื่องของดิน 3 แบบครับที่ไม่เหมาะในการปลูกยางพารามันจะมีดินประเภทไหนบ้างนะครับ มันก็จะมีดินเหนียวนะครับ ดินทราย และก็ดินหิน มาพูดให้ฟังว่าไอ้ดิน3แบบนี้ไม่เหมาะสม มันทำให้เราได้ผลผลิตไม่สูงเนี่ย เราควรจะแก้ปัญหามันยังไง โอเคครับเริ่มที่ดินแบบแรก
ครับ
ดินเหนียว
ดินเหนียวครับ
ถ้าพูดถึงดินเหนียวเนี่ย ดินเหนียวเนี่ยที่เราเอามาปั้น
ปั้นรูปควายรูปหนังสติ๊ก
เอามาทำพวกอะไรนะถ้วยชามนะครับสมัยก่อนที่เป็น
ครับ ครับช่วยทางรูป นะ
ครับ ก็คือด้วยความที่เขา มีเนื้อดินเยอะฮะลักษณะของเขาดินเหนียวเนี่ยมันคือดินที่มีเนื้อดินเยอะ
Okay.
เนื้อของดินเนี่ยเยอะครับ ละเอียด
ครับ
แล้วมีเยอะด้วย ส่วนมากจะอยู่แถวบริเวณใกล้แม่น้ำหรือเป็นที่นาเนี่ยที่เขาปลูกข้าวส่วนมากก็อยู่ริมแม่น้ำก็จะมักจะปลูกข้าวนั่นแหละเนี่ยลักษณะดินจะเป็นแบบดินแบบเนี้ยถามว่าดินแบบนี้ปัญหามันคืออะไรฮะปัญหามันคือ
ครับ
เวลาแห้งแล้งแล้วดินแตกระแหงเนี่ยรากยางขาดนะครับ โดยเฉพาะรากยางที่มันเพิ่งเกิดใหม่เพิ่งแตกออกมาใหม่ตอนฤดูฝนเนี่ย
อ่า ครับ
มันขาดได้นะครับนั่นแหละมันทำให้ชะงักการเจริญเติบโตได้เหมือนกับเราไปตัดรากยางครับอารมณ์นั้นอะเนี่ยดินเหนียวเนี่ยนี่คือปัญหาของมันหน้าแล้งจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
ฝนหน้าฝนฮะหน้าฝนนี่ก็คือน้ำระบายไม่ได้เนื่องจากว่าเขาไม่มีช่องว่างเลยเนื้อดินเขาละเอียดมากเขาไม่มีช่องว่างให้น้ำระบายเลยครับดังนั้นฝนตกแป๊บเดียวน้ำขังแล้ว
ครับ
แล้วถามว่าต้นยางชอบน้ำขังไหมไม่ชอบครับดินเหนียวมันก็จะเป็นเนี่ยสภาพแบบนี้เลยอ้าวแล้วพื้นที่ของเกษตรกรเป็นดินเหนียวอยากจะปลูกยางหรือปลูกไปแล้วจะแก้ยังไงครับมันก็มีวิธีการแก้อยู่ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้แหละแต่ว่าเราจะต้องรู้วิธีการแก้ในรูปเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ฮะดินเหนียวเนี่ยวิธีการแก้นะครับในเรื่องของความแน่นของดินเนี่ยให้คุณใส่อะไรฮะยิปซัม
ครับ
ยิปซัมจะทำให้ดินโปร่งขึ้นครับใส่เลยฮะ200 กิโลกรัมต่อไร่ทำให้ดินเหนียวเนี่ยมันคลายตัวแล้วมันโปร่งขึ้นมันจะทำให้ดินไม่แน่นแหละนะครับแล้วรากยางมีโอกาสขยายไปได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับนี่คือวิธีการแก้ดินที่มันแน่นๆเหนียวๆทึบๆนะครับโดยการใส่ยิปซัมอันต่อไปก็คือต้องใส่ปุ๋ยแล้วแหละคือปลูกยางต้องใส่ปุ๋ยอยู่แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามที่เราแนะนำเลยครับสูตร 29 58 คุณต้องใส่สูตรนี้อยู่แล้ว1 กิโลกรัมต่อต้นต่อปีนะครับดินเหนียวมันจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่แล้วครับดินเหนียวที่อยู่ในประเทศเราเนี่ยมีความเป็นกรดเมื่อดินเป็นกรดจัดเนี่ยวิธีการแก้ครับเราสามารถ
ครับ
หาโดโลไมต์มาใส่เพื่อปรับความเป็นกรดให้กลับมาเป็นกลางอย่าปล่อยไว้ถ้าดินสนิมเนี่ยปล่อยไว้อะต้นไม้ไม่โตครับต้นยางไม่โตครับ
ครับอันนี้คือวิธีแก้ครับ
นะครับ คราวนี้ดินแบบที่2ดินทรายลักษณะเฉพาะตัวของเขาเนี่ยคือเป็นดินที่มีเนื้อดินน้อย นะครับ ดังนั้นการอุ้มน้ำเนี่ยเวลาฝนตกมา แล้วเวลาติดแล้งเนี่ยมันจะอุ้มน้ำเก็บความชื้นไว้ได้นานไหมครับ
ไม่ <chuckles> มันหายไปเลย
มันหายไปเลยครับ
<chuckles>
ดินทรายก็คือพื้นที่ปลูกพืชไร่มานานๆอย่างเช่นมันสำปะหลังอย่างอ้อยครับ
ครับ ครับ
พืชที่ปลูกและรื้อทุกปีไถบ่อยๆครับทรายมันเป็นยังไงล่ะ ทรายมันเกิดการชะล้างหน้าดินสูงครับ การชะล้างหน้าดินสูงๆเนี่ย หน้าดินเนี่ยเป็นตัวเก็บอะไรครับ เก็บธาตุอาหาร
ครับ
เก็บธาตุอาหาร เก็บความชื้น ถ้ามันถูกพัดหายไปเนี่ย มันจะมีธาตุอาหารให้ต้นยางไหมครับ มันจะมีความชื้นให้ต้นยางไหมครับ
ก็ไม่มีครับ <chuckles> มันออกไปหมดแล้ว
มันก็ไม่มีครับ ครับ มันก็จะหยุดโตเหมือนกัน <laughs> ไม่มีความชื้นนะไม่มีธาตุอาหาร
ครับ
มันก็ชะงักการเจริญเติบโตเหมือนกัน นี่คือลักษณะของดินทราย แล้วดินทรายอ่ะมันขาดอะไรบ้างครับ ดินทรายมันขาดอินทรีย์วัตถุ ขาดอินทรีย์วัตถุนะครับ เก็บความชื้นไว้ได้น้อย ถ้าไม่มีความชื้นต้นไม้ดูดธาตุอาหารไม่ได้นะครับ วิธีแก้มีไหม วิธีแก้ก็มีให้อีก ในเมื่อดินทรายเนี่ยมีเนื้อดินน้อยเนี่ย แสดงว่ามันขาดอินทรีย์ แล้วมันขาดอินทรีย์วัตถุเนี่ย เราก็ต้องหามาเติมครับ ในเมื่อขาดอินทรีย์วัตถุขาดเนื้อดิน เราต้องหามาเติมครับ อะไรที่เราจะมาเติมครับ พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักครับ เอามาเติมเลย
Okay.
พวกนี้มันจะเวลามันย่อยสลายแล้วมันจะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุครับ
ครับ
แล้วเวลามันอยู่นานขึ้นนานขึ้น มันก็จะเริ่มกลายเป็นเนื้อดินครับเพิ่มก็เรียกว่าเพิ่มเนื้อดินให้กับดินทราย ดังนั้นดินทรายเขาขาดตรงนี้ เราก็ต้องหามาเติมให้เขา ส่วนการใส่ปุ๋ยใส่เหมือนกันฮะ แต่ว่าใส่สูตรเดียวกันแต่ใส่เยอะกว่า
ครับ
ใส่เยอะกว่าดินเหนียว เพราะว่าดินเหนียวเนี่ยเขาเป็นดินที่เก็บ เขาเป็นดินที่จับปุ๋ยได้ดีกว่าดินทรายดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ดินทรายจริงๆเนี่ยปุ๋ยที่ใส่เนี่ยต้องเยอะขึ้นไปอีกครับจนกว่าเราจะเริ่มปรับดินทรายให้มีเนื้อดินเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เราถึงใส่ปุ๋ยน้อยลงได้ แล้วดินทรายหลายพื้นที่แถวภาคอีสานโดยเฉพาะภาคอีสานดินทรายก็มีความเป็นกรดเหมือนกัน วิธีการแก้ความเป็นกรดครับก็ใส่โดโลไมต์เหมือนกัน อัตราพอๆกับดินเหนียวครับ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาดินทรายครับ
ข้อดินที่สามนะครับตรงนี้เป็นดินหิน
ครับ ดินหิน ลักษณะของดินหินครับทำไมเรียกว่าดินหิน ก็คือองค์ประกอบมันจะเป็นหินสักครึ่งหนึ่งหรือครึ่งเกินครึ่งด้วย มีหินเป็นส่วนประกอบเยอะนะครับ มีเนื้อดินอยู่บ้างบางส่วน เราเลยเรียกว่าดินหิน
ครับ
และปัญหาของดินหินมันคืออะไรครับ ปัญหาของดินหินคือมันจะสูญเสียหน้าดินได้ง่าย เวลาน้ำพัดเนี่ยหินอยู่เนื้อดินหายก็คือปัญหาของดินหินส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เลยฮะ เวลาเนื้อดินหายออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ยังส่งผลต่อแหละ มันคือหินเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจับอะไรจับธาตุอาหารไว้ได้ หินไม่สามารถที่จะเก็บความชื้นไว้ได้ ผลกระทบก็คล้ายๆดินทรายครับ จับธาตุอาหารไว้ไม่ได้
ครับ
นะครับ แล้วก็เก็บความชื้นไว้ได้ไม่นาน
อืม
แล้ววิธีแก้ล่ะ ในเมื่อมันเป็นพื้นที่ส่วนมากเป็นที่ที่ลาดชันหรือพื้นที่ลาดเอียงเนี่ย น้ำพัดหน้าดินหายเนี่ย เราก็ต้องไปหาวิธีการให้มันไม่ถูกพัดหายไปได้ง่ายๆ โดยการอะไรฮะ เลี้ยงหญ้าในสวนยาง
ครับ ก็คือมีหญ้าในแปลงไม่ต้องไป
อย่าไปฉีดยาฆ่าหญ้า
ใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่ต้องไป อันนี้คือตัดไป
ไม่ต้องครับอย่าไม่ต้องไปไถเลยครับคือเวลาหญ้าขึ้นเนี่ยถ้ามันไม่ใช่หญ้าที่มันรากลึกหรือต้นสูงมากๆเนี่ยเราควรเก็บไว้นะครับเราควรให้มันขึ้นบ้างแต่ว่าอย่าปล่อยให้รกเกินไปเพราะว่ารกมากๆเราก็เดินกรีดลำบาก
<coughs> ครับ ครับ ใช่ครับ
เราก็ใช้วิธีการตัดเอาแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นหญ้าต้นสูง หรือรากลึกเราก็ไปดึงมันออกก็คือเนี่ยคือวิธีการเลี้ยงหญ้าเพื่อให้หญ้าเนี่ยยึดดินไว้ ไม่ให้น้ำมันพัดหน้าดินไปคราวนี้นอกจากการเลี้ยงหญ้าแล้วนะฮะสิ่งต่อมาก็คืออะไรฮะดินหินก็จะคล้ายๆดินทรายแหละคือมันหน้าดินมันน้อยเนื้อดินมันน้อยเราก็ต้องเติมอะไรฮะเติมพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเหมือนกันเลยแต่อาจจะไม่ได้ใส่เยอะเท่าดินทรายส่วนปุ๋ยเคมีก็ใส่ปกติครับ1
Okay.
กิโลกรัมต่อต้นต่อปี
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงหญ้าไว้แล้วก็เราก็ไม่ต้องกลัวมันแล้วก็ใส่เท่านี้แต่คราวนี้ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยมันมีเทคนิคในพื้นที่ที่เป็นลักษณะเฉพาะแบบนี้ก็คือลาดเอียงแล้วก็เป็นดินหินเนี่ย
ครับ
เราไม่ควรใส่ปุ๋ยเน้นปริมาณเราควรใส่ปุ๋ยเน้นจำนวนครั้งความหมายคือใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ไปเยอะทีเดียวเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่ว่าหลังจากใส่ไปแล้วฝนมาทีเดียวหายหมดเลยทั้งแปลงคือมันมีความเสี่ยงไงครับอันนี้คือวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับในพื้นที่ที่เป็นดินหิน
หาย <laughs>
ต้องใส่แบบนี้มันถึงจะเป็นประโยชน์
นะครับก็จบทั้ง3หินทั้ง3ดินนะครับ <laughs>